I think we are the only two people in the hotel. This is the tent that we sleep last night. โอเคถึงแล้วนะคะ Hello, we want to ride the camel. แกน้องอะเหมือนขาน้องเองก็ไม่แข็งแรงอะต้องมาแบกคนอะ
นี่เขาแข็งแรงอยู่
<laughs> ของฉันอูฐเด็กหน้ามันนี้ใช่ไหม เราสีแดงไปเขาก็เอาผ้ามาลองไว้ก่อน แล้วไงต่อขี่ไม่เป็นนะเอาจริง
ขี่ไม่เป็นเหมือนกันตื่นเต้นอะ
แต่อูฐดูเขาหน้าอูฐตลกมากเลยอะ <laughs> หน้าน้องตลกมากอะ อย่าว่าน้อง อย่าบูลลี่น้องน้องเชียวคิดว่าอูฐมันเข้าใจที่เราพูด Yes, ready.
มากมั้ง <laughs> yes คือ
I I ride the kid camel. Okay.
คือเหรอ
How do I do this? Get in?
Sit here.
Yeah. Okay. อุ้ย Okay, just sit.
Sit here.
อุ้ยมันเจ็บหรือเปล่าอ่ะ
صديق تعال صور صور تعال.
มันเจ็บหรือเปล่าอ่ะ มันจะเจ็บไหมอ่ะ What's your name?
جميل.
Jamil. Nice to meet you.
أنا أقول هو يريد يصور، انت صور، أنا في البوش يريد تصور صور هو.
ما مشكلة، هو صور، هو صور.
هو راك يصور.
أيوه.
تمام.
Okay, start.
Sit.
ไปไหนคะ ไปไหน
สูงนะเนี่ย
ไปไทยแลนด์ค่ะ
Oh my god. Oh my god. อยู่ทะเลทรายแล้วของจริงเฮ้ยเออจริงๆอะค่ะแข็งแรงแต่น้องแข็งแรงใช่ไหมน้องแข็งแรงใช่ปะโอ้โห Bumpy ถือว่าได้ขี่แล้ว
ถ่ายกันยังอ่ะ
أخ. How is it?
It was great. It was fun.
You like it?
Yes. Yes.
It's normal, right?
สนุกมาก
Welcome. This is from my hometown.
Okay. Taste? No, no, it's okay. I will eat from the
Then
ฮะหยิบกินเหรอ
Clean, clean.
بس على باب ما فاتت.
อืม I love tomato.
Yes.
Tomato. Thank you. อ๋อเหรอเหรอ งั้นมาชิมไหม
แล้วคือไหนแล้วเนี่ย
Okay, thank you.
อร่อยมาก
อืม
อร่อยปะ
อืม อร่อย good good
อร่อย
อร่อย
This is chef.
อืม
Chef ناصر. دهمش.
เราจะยินกินกันตรงนี้เลยเหรอ
Can we try with this?
We are going to Prasad. This is door of Nizwa.
Yay.
Welcome to Nizwa.
ตอนนี้นะคะไก่ก็ <laughs> ขอตัวไปร้านคาเฟ่นะคะแล้วก็ให้เราเข้าไปในปราสาทกันสองคน เพราะว่ามันน่าจะถ่ายรูปนานนะคะ เขาบอกให้ขึ้นไปถึงข้างบนสุดเลย Let's go. โอเค เราซื้อ ticket เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี้จะเป็นห้าเรียลต่อคน แล้วก็จะได้เป็นฟรีไอศครีมนะคะ เอาไปกินข้างในเนาะน่ารักมาก
นี่คือหนึ่งเก้าเก้าห้านะ
จริงเหรอ
อืม
One year before I was born. It's so green. Okay, let's get inside. ข้างในนะคะจะมี exhibition แบบนี้ รู้สึกว่า amazing ในการที่แบบว่าเขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้แบบ ข้างในเป็นหินที่ผสมดินอะไรเงี้ยแล้วเข้ามามันจะทำให้ความรู้สึกว่ามันเย็นขึ้นไม่เหมือนกับข้างนอก อืมแบบ amazing อะแล้วก็ลองดูนะ ตรงคานเขาอะคือเขาใช้ไม้มากั้นอะ <laughs> เขาใช้ไม้มากั้นเพื่อที่จะทำให้มันดินตัวดินมันไม่ตกลงมา อันนี้จะเป็นป้อมนะคะ สมัยก่อนเนาะจะเห็นว่าข้างล่างอะมันจะเป็น trick อันที่สองนะคะ ที่แบบถ้าเดินไปอะคือเราจะตกลงไปข้างล่าง แล้วก็ด้านบนอะมันคือแบบว่าเป็นช่องๆเห็นไหมเขาจะโรยอะไรสักอย่างลงมาเพื่อกำจัดศัตรูคือแบบฉลาดมาก
เมื่อกี้แกเจ้ายาวคือแกตัวหล่นลงไปแล้ว
<laughs> ใช่ <laughs> เธอของจริง ของจริง สุดอันนี้ห้องนักโทษนะคะ
ทำไมเขาถึงไม่มีประตูปิดอ่ะ
เป็นคุกนั่นเอง เออนั่นดิแต่ทำไม หรือเคยมีหรือเปล่า อาจจะเคยมี อืม เจ็บนะเนี่ย <laughs> ไปดีกว่า ป้อมของจริงเพราะว่าตรงนี้มีปืนใหญ่ด้วย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาให้ไปให้ไอติมฟรี เพราะว่า
ปลอบประโลมเรา
ปลอบประโลมจิตใจนะคะ สุดจะร้อนดีนะเอาน้ำมาอย่าลืมเอาน้ำเข้ามาด้วยนะคะ
ที่เหนื่อยล้าของเรา แต่น้ำร้อนมาก
อืม แล้วงงว่าประเทศเขาอะไม่กินไอซ์อะใช่ปะกินแค่น้ำเย็นเฉยๆอืม
พี่ว่าถ้ากินอ่ะมันจะทำให้ร่างกายช็อก ดีที่สุดคือกินน้ำอุณหภูมิห้องห้อง
โอ้ ห้องนี้ ห้องนี้น้ำร้อนนะคะ
มาก
ห้องนี้น้ำร้อนหนึ่งร้อยองศานะคะอุ้ย
แล้วเราต้องลงไปทางเดิมเหรอ
ใช่ ตอนนี้นะคะมากินข้าวมันสเหนื่อยมากอ่อมมาก เดี๋ยวอาหารจะมาที่หลัง
ใช่
Hi Shoki.
นี่นะคะเนื้ออูฐเน้นๆอูฐ อืมอร่อยอ่ะ อร่อย It's very soft. Softer than goat.
Don't
Yeah.
ว่ามือสั่น
Five, five.
มันหกใช่ปะ
อืม
เขาเก่งเนาะเหมือนเขากินไม่อิ่ม
อย่างนี้เหรอ
อืม
ปลานะคะ
แต่คาวไปหน่อยเรื่องนี้น่าจะไม่ชอบอืม
จริงเหรอ อืมอืมปลาทอดแต่มีกลิ่น
อืม
กลิ่นคาว Thank you you should order more rice.
It's okay. อีสานกินกินให้อร่อยค่ะทุกคน Are you Omani?
อืม
Are you Arab?
What is that? Yes, in Arabic.
نعم.
น้ำว่าแบบ no
لا.
ละ
Which part you from Oman?
Sahara.
صحراء yes, Sahara.
Desert people.
Mm.
Mm. I love this one so much.
It's first time you eat uh, eat camel meat.
Yes.
Yes. อืมพริกคือแบบเผ็ดอะฉันไม่กินอะมันอิ่มแล้ว
จริงเหรอ
เวลามันหิวมันกินได้น้อยมาก
อันนี้อร่อยมากอ่ะมันกินได้อีก I can eat this one more.
Which one?
อูฐ
What more?
อืมอะไรอีกเนี่ย
นี่นะกินกับเขาเนี่ย
Huh? Yeah.
Are you full?
Don't sound.
Hmm?
You want more rice?
No rice. You can order more rice,
อืม
please.
Sadiq!
Order one more rice and one more rice.
For you?
For you too.
Not for you.
For all of us.
Uh, bye.
ไกด์พามาไหนไม่รู้นะคะ หัวยุ่งสุดๆด้านหลัง
เที่ยเหรอ
<laughs> ใช่
นี่
หัวยุ่งสุดๆ สวยอะ
ไปด้วยได้ไหมคนนั้นน่ะพ่อหนุ่มมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เอออยากสอนหนุ่มมอไซค์
Grandfather, grandfather.
แกมาฉันมาทำอะไรเนี่ย
We're going to the top. Okay. ร้อนมากนะคะ สี่สิบสี่ องศา Welcome to Bakitimas. What is that? That one.
Prasad.
ปราสาทเหรอ
Small prasad.
Really small นะ
Yeah.
In on the top of the mountain. I can we can see like the castle that we just went to there.
ตรงนั้นสวยปะตรงนั้นถ่ายรูปสวยปะ
นะคะ สูงมาก ร้อนมากด้วย เจ็บหน้ามาก แต่ว่าวิวสวยมาก